สวัสดีค่ะ วันนี้ หนึ่งสามสาม cactus จะมา สาธิตวิธีการ นี่ค่ะห่อไม้พอตส่งไปรษณีย์ค่ะ อย่างที่นาเคยบอกไว้นะว่า ถ้ามีลูกค้า ซี เอ็ม ลูกค้า จองเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนาจะมาห่อให้ดู นี่ค่ะ วันนี้ลูกค้า ซื้อทั้งหมด สามพอต เป็นแมมขนนกเหลืองค่ะ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดหมดเลยนะ มาค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็ หนึ่งเลยทิชชู่ ขาดไม่ได้นะคะ สกอตเทปค่ะ ไม้ <laughs> ที่จะแพ็คแล้วก็ หนังสือพิมพ์ค่ะ หนังสือพิมพ์นะใช้ หนึ่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ นี่หน้าหนึ่ง เดี๋ยวจะมาห่อตอน ขั้นตอนสุดท้าย มาค่ะ เริ่มกันเลย อันดับแรก เราจะม้วนตรงด้านข้างก่อน นี้นะคะ ชึบ ไม่ได้ห่อนานอาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึงนะคะ ม้วนด้านข้างเพื่อที่จะ กันไม่ให้เขาแบบ กระแทก กับอะไรที่อยู่ ที่มาที่มาชนนะคะ แล้วก็กันต้นที่อยู่ข้างๆด้วยค่ะ ขอบกระถางอะไรพวกนี้ น่าจะหมุนประมาณห้ารอบหกรอบนะคะ เอาให้แบบ หนานิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันดินที่อยู่ด้านข้างด้วยเนาะ วิธีห่อนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ เปลืองทิชชู่นิดนึง แต่เพื่อความปลอดภัย ไม้จะถึงลูกค้าโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็ ต้อง ใช้ทิชชู่ให้แบบ เยอะนิดนึงกับแปะ นะคะ และละ อันนี้ ชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ชั้นที่สอง เดี๋ยวอันนี้พักไปก่อน อันนี้เราจะ ใช้ใช้มือม้วนนะ กะดู เนี่ยค่ะความกว้างของ กระถางเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ม้วน พับอะค่ะพับ เรียกม้วนเรียกพับ กระดาษจะปลิว พับไปนิดนึง ชึบ อันนี้ อ๋ออันนี้มันมีรอยต่อ พับไป ก็พับทบไปอีกอะค่ะ ทบไปเรื่อยๆ ดูงงๆไม่เอ่ย อันนี้น่าจะพับทบแบบว่าแล้วก็พยายามแผ่ให้มันกว้างๆเพื่อให้มันปิดปากกระถางนะคะ ประมาณสิบห้าทบ นับไปเลยนะ แต่บางทีก็กะๆเอาอะค่ะถ้าลืมนับอะไรอย่างเงี้ยคือดูว่ามันหนาเนี่ยค่ะแล้วมันจะค่อยๆกว้างขึ้นคือคือจะให้มันเหลื่อมๆเหลื่อมๆกันไป แล้วให้มันหนา เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาโปะด้านหน้าด้านบน นะคะ ถ้าคิดว่า ยังไม่หนาก็พับไปเรื่อยๆค่ะแต่ถ้าคิดว่าหนาแล้วก็ เนี่ยอันนี้นะก็จะ ย้อนกลับมา เมื่อกี้ไปทางนี้ใช่ไหมย้อนกลับมา ชึบ ชึบ พวกนี้นะใช้ ถ้าทิชชู่ม้วนหนึ่งอ่ะนะทำได้ประมาณสองกระถางนิดๆไม่ถึงสามกระถางอะค่ะ ก็จะใช้ทิชชู่เยอะหน่อย อันนี้มันขาด โอเคเนี่ยค่ะก็ประมาณเนี้ยได้แล้ว ความหนามันก็จะเอามาปิด อย่างนี้ นี่นะคะ ปิดคือให้ปิดมิดกระถางเลยอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วใช้อันนี้ค่ะ ใช้อันใหญ่ แปะเป็นกากบาทเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนั่นแพ็คมา ก็ไม่มีลูกค้า แจ้งเคลมหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ นี่แต่ว่าไม่โอเคถึงมือลูกค้าโดยสวัสดิภาพ ไม่แตกหักไม่เสียหายไม่เละเทะไม่เน่า แต่ก็ข้อสำคัญคืออย่างที่เคยบอกไปในคลิปแพ็คไม้ทุกๆคลิปอะค่ะว่า ดินในกระถางนะคะ เราต้องให้ดินในกระถางเขาแห้งแห้งจริงๆนะคะแห้งแบบ แห้งเลยค่ะ ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ นี่ไม้ ลองจิ้มดู จิ้มทะแยงไปข้างตรงกลางก็ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะอึ๊บ ถ้าแบบว่าเนี่ยจับดูแล้วดินแบบ ไม่เปียกไม่อะไรเงี้ยค่ะก็คือโอเค พร้อมแพ็คส่งลูกค้าได้เนี่ย อันนี้คือวิธีเช็คของนานะเบื้องต้นที่ว่าแบบว่าก็ไปถึงลูกค้าไม้ก็จะไม่ไม่ชื้นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เน่าอืมเพราะน่าจะ ซีเรียสเรื่องนี้มาก ต่อไป เป็นขั้น สุดท้าย อันนี้ใช้ หนังสือพิมพ์หนึ่งหน้า วางทะแยงนี่นะคะ ชึบปิดขึ้น อันนี้หรือว่าใครใครจะพับแนวไหนก็ได้นะแต่นั้นก็แบบจะค่อยๆพับไปทีละแนวทีละมุม พับเพื่อ ประคองเขาไว้อีกชั้นหนึ่ง นะคะ โอเค ก็ สกอตเทป สักสองอัน เพื่อความอยู่ นี่แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ลงกล่อง แบบนี้นะคะ นี่ กล่อง เดี๋ยวนะหมุนกล้องให้ อึบ นี่ค่ะ กระดาษออกก่อน กล่องก็เหมือนเดิมค่ะใส่ไว้รองรองก้นไว้แล้วเนาะแล้วก็วางลงไปค่ะ กล่องนี้ก็วางวางได้สามกระถางเลยค่ะ อืม เคป นั่นแหละค่ะก็แล้วก็กระดาษทับทับปิดปิดยัดให้แน่นยัดตรงช่วงเอ่อ ที่มันมีช่องว่าง เดี๋ยว น่าทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวนำให้ดูอีกทีหนึ่ง มาค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วสามอัน เรียงอยู่ในสวยงามนี่มันก็จะเอากระดาษอัดไว้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ จะอัดปิดไปด้วย ปึ๊บ กระดาษ นี่นะคะก็ประมาณนี้ค่ะไม่ยากนะคะยังไงลองไปทำกันดูอย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้นะแพ็คมา เยอะแล้วแหละหลายกระถางแล้วแหละเพราะสองเดือนที่แล้วที่ว่าขายไม้พอตไปแบบโอ้เยอะมากเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกค้าไม่มี feedback ว่า ไม้เสียหายอะไรเงี้ยค่ะมีแต่บอกว่าไม้โอเคคงสภาพดีสวยงามเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะคะเดี๋ยวสิ <laughs> ลืมอยากอวดเสื้อค่ะนี่เสื้อน่ารักไหม มีใครเห็นบ้างแล้วนี่ให้ดูใกล้ๆเป็นลายแคคตัสค่ะนี่มืดมืดมืดทำไม อ่ะอ่ะต้องอย่างนี้ใช่ไหมนี่ เป็นเสื้อเหมือนเสื้อกึ่งกึ่งกิโมโนเนาะ ยาวแค่ถึงประมาณ กางเกงเนี่ยค่ะจึ๊ก ใครสนใจเดี๋ยวนะขึ้นเฟซพี่ให้นะพี่พี่ชื่อพี่สลิสาพี่สาค่ะหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักหรือเข้าไปที่เพจแคคตัสบ้านยายบุญก็ได้ค่ะแต่เดี๋ยวนะขึ้นให้อีกเข้าไปถ้าสนใจก็เข้าไปติดต่อถามพี่ก็ได้เขามีสองลายค่ะ อันนี้เพิ่งได้มายังไม่ได้ซักเลย <laughs> น่ารักดีโอเคขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ